คลิปนี้ผมมากับ ห้า คำถามที่อยากจะได้ ห้า คำตอบ จากคู่พระนาง สองนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง ผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วด
สวัสดีครับแฟนๆกระทืบหนังทุกคนนะครับผมโอบโอบนิธิวิวัฒนวรานะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ จากหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ศัพท์ใหม่ๆที่ได้จากการเล่นหนังเรื่องนี้เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากคำว่าจวดจวดเพราะว่าคำว่าจวดเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่ในชื่อเรื่องหนังของผมด้วยนะครับแล้วก็จะมีใช้อยู่ในหนังประปราย
ส่วนมากจะไม่ใหม่นะคะ เองก็เป็นคนอีสานอยู่แล้วอ่าเป็นคำที่เราแบบได้ยินบ่อยๆละกันเนาะไม่ว่าจะเป็นคำว่าอิหยังวะอะไรอย่างเงี้ยของของที่พระเอกเขาจะชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีคำว่าจวดอ่าก็จะเป็นจะเป็นคำที่อยู่ในในชื่อเรื่องของภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ซีนไหนที่เล่นแล้วสนุกจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าซีนที่สนุกจริงเนี่ยน่าจะเป็นซีนตอนตัดผมตอนตัดผมที่ปีเตอร์เนี่ยกำลังตัดผมคนคนนึงอยู่แล้วก็กำลังคุยกับเราไปด้วยลองดูผมว่าซีนนี้น่าจะฮามากๆครับผม
ซีนไหนที่เล่นแล้วรู้สึกสนุก น่าจะเป็นซีนที่อยู่กับเพื่อนสนิททั้งสองคนก็คือพี่ดอกเหมยแล้วก็พี่โจอี้ค่ะ ซีนนั้นจะเป็นซีนที่เหมือนกับเราได้แบบปลดปล่อยได้เลิกกับแฟนเก่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการขับซาเล้งกันไป แล้วก็มีการแบบตะโกนแบบเหมือนแบบปู๊อะไรเงี้ยทั้งเมาด้วยก็คือมันมันรู้สึกว่ามันแบบมันตรงกับชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากวัยรุ่นเขาก็จะทำกันค่ะแถวคนอีสานค่ะ
นักแสดงคนไหนหรือตัวละครตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษในหนังโอบชอบเอ่อแม่แดงครับรับบทเป็นแม่ของเคนเองนะครับผมรู้สึกว่าในจังหวะที่เขาตลกเนี่ยเขาจะตลกมากๆในจังหวะที่เขาดราม่าเนี่ยเขาจะดราม่ามากๆอะไรอย่างงี้ต้องลองไปดูกันครับ
ตัวละครที่เราชอบมากที่สุด น่าจะเป็นพี่ปีเตอร์ค่ะ พี่ฝ้ายอ่าเพราะว่าแอนรู้สึกว่าเขามีเอกลักษณ์มากเลย จะให้เขาเป็นแบบเป็นตัวประกอบหรือว่าให้เขามาเป็นเพื่อนพระเอกเหมือนในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาทำได้ดีมากเขาคอยส่งเขาคอยจริงๆเขาเป็นพระเอกนะคะในเรื่องอาจไม่ใช่โอบก็ได้นะ ถ้าดูไปดูมาแล้วอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือพระเอกอยู่ตลอดเวลาอืม
ตัวตนของเรากับบักเคนเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับผมนี่ถือว่าเป็นการทำ character ใหม่ที่จะต้องมาเป็นผู้บ่าวไทยบ้านแบบจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งรู้สึกว่าพอเราได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนอีสานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีความน่ารักมีความแบบว่าเออเป็นกันเองอะไรแบบว่ามีความบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นใจแลกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แตกต่างกันมากน้อยยังไงจริงๆไม่ค่อยแตกต่างเลยในตัวละครที่ได้รับบทเป็นเฟิร์นเนี่ยเหมือนแอนมากเพราะว่าเป็นคนจริงจังเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวแล้วก็ถ้าจะมีแตกต่างก็คงจะมีนิดนึงก็แค่อาชีพเฟิร์นเป็นสาวโรงงานค่ะแต่แอนก็หมอลำ <laughs>
เรื่องประทับใจที่เกิดขึ้นตอนถ่ายทำคือโอบเป็นคนที่พูดภาษาอีสานแบบไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยทุกคนใช้คำว่าทุกคนทั้งกองเนี่ยคอยช่วยเหลือกันเพื่อให้โอบเนี่ยพูดภาษาอีสานได้แล้วก็ทำมันได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ทำมันได้อย่างแบบว่าเต็มที่อะครับผมเลยรู้สึกว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับผม
ประทับใจในกองถ่ายน่าจะเป็นความเป็นกันเองของพี่ๆทีมงานทั้งกองเลยค่ะ พี่ๆเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะเหมือนเจอกันทุกวันก็จะคอยช่วยเหลือกันแล้วยิ่งเหมือนเหมือนโอบเนี่ยเป็นคนภาคกลางเป็นคนนอกเอาง่ายๆคือเป็นดาราท่านหนึ่งที่ได้มีโอกาสมามาร่วมร่วมงานกับกองกองที่เป็นหนังภาพยนตร์อีสานอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะโอบสนุกกว่าเพื่อนเลยในนั้นใช่มีความเฮฮาเป็นกันเองมากๆแล้วก็คือประทับใจพี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ
ฝากภาพยนตร์ผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดกันด้วยนะครับผมกำลังจะเข้าโรงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้วเจอกันนะครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์ผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดค่ะ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ห้ามลืมห้ามพลาดนะคะ